ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวจันทบุรีที่เคารพนะครับผมนายแพทย์วราเศลวัตนกุลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะขอ พูดถึงในเรื่องของแผนการดำเนินงานของการบริหารจัดการวัคซีนของจังหวัดจันทบุรีให้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับ ก่อนอื่นต้องต้องนำเรียนก่อนว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย ก็จะเป็นวิธีการที่จะลดความรุนแรง ของการเกิดโควิด สิบเก้า นะครับก็คือหมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าคือคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วจะไม่ป่วยเป็นโรคนะครับเพียงแต่ว่าหมายถึงว่าเขาจะมีภูมิคุ้มกันถ้าในกรณีเขาได้รับการติดเชื้อเนี่ยความรุนแรงของโรคเนี่ยจะลดน้อยลงหรือว่าการเสียชีวิตเนี่ยเขาเขาจะไม่เสียชีวิตนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญที่อยากให้ทุกท่านได้รับทราบนั้นสิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนไปเนี่ยเราก็ต้องมี สุขอนามัยส่วนบุคคลที่เราทำปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอนะครับก็คือในเรื่องของการสวมหน้ากากการเว้นระยะห่าง แล้วก็การล้างมือรวมทั้งการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะหรือว่าไทยชนะอันนี้ต้องทำควบคู่กันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทีนี้ในเรื่องของ การกระจายวัคซีนที่จะมาถึงจันทบุรีครับตอนนี้ก็คือเท่าที่ทราบก็คือวัคซีนนี้มามาถึงที่กรุงเทพเรียบร้อยประมาณวันที่สิบเก้า ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็คือตอนแผนการเริ่มแรกเนี่ยของจันทบุรีจะได้รับการจัดสรรเนี่ยทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน โดสก็หมายความว่าฉีดสำหรับ หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะสำหรับคนคนจันทบุรีนะครับเพราะหนึ่งคนนี้เราต้องฉีดทั้งหมดสองโดสนะครับ ตอนนี้เท่าที่สบคเขาได้นำเสนอเมื่อ วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาก็คือจำนวนวัคซีนที่จันทบุรีจะได้รับเนี่ยจะลดปริมาณลงเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน โดสก็หมายถึงว่าฉีดในในรอบแรกนี้เราจะฉีดคนจันทร์ทั้งหมด แปดพัน คนนะครับอันนี้เราต้องต้องทราบในส่วนนี้ก่อนอันนี้ก็เนื่องจากว่าจำนวนวัคซีนเนี่ยมีค่อนข้างจำกัด แต่คนที่ต้องการฉีดเนี่ยอาจจะมีปริมาณมากเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องมามาดูในกลุ่มเสี่ยง นะครับว่าจะฉีดในกลุ่มไหนก่อนนะครับกลุ่มเสี่ยงก็คือดูง่ายๆก็คือกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยหรือว่าประชาชนค่อนข้างมากอันนี้จะเป็นกลุ่มหนึ่งก็คือเขามีโอกาสที่จะได้รับการติดเชื้อครับในส่วนที่สองก็คือในกลุ่มที่ ที่ต้องดูแลผู้ป่วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะนั้นตามที่เขาตั้งตั้งหลักเกณฑ์เอาไว้เนี่ยก็คือเขาจะมีทั้งหมดเนี่ยก็คือกลุ่มที่จะให้ได้รับ การฉีดวัคซีนในในในรอบแรกเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นบุคลากรสาธารณสุขถ้าไม่ใช่เป็นบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยก็อาจจะเป็นบุคลากรที่อยู่ด่านหน้าที่ต้องดูแลผู้ป่วยหรือว่าดูแลประชาชนจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นตำรวจทหาร ที่อยู่ตามด่านชายแดนหรือว่าปฏิบัติงานทั่วไปนะครับอันนี้เป็นเป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่สองก็คือพี่น้องอสมของเรานะครับอาจจะต้อง มีการประชาสัมพันธ์หรือว่าการไปหา ประชาชนเป็นเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับการติดเชื้อได้นะครับกลุ่มที่สามก็คือบุคคลที่มีโรคประจำตัว อันนี้ก็จะแยกโรคประจำตัวทั้งหมดนี้เจ็ดกลุ่มหลักนะครับอันแรกก็เป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังอาจจะเป็นโรคหอบหืดนั้นก็ถุงลมโป่งพองนะครับในกลุ่มต่อไปก็เป็นโรคหัวใจหรือว่าหลอดเลือดครับกลุ่มที่สามที่ที่ป่วยเป็นโรคก็คือเป็นโรคไตเรื้อรังนะครับ ต้องเป็นไตวายเรื้อรังนะครับกลุ่มที่สี่ก็เป็นหลอดหลอดเลือดสมองนะครับกลุ่มที่ห้าก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นโรคมะเร็งที่ได้รับการให้คีโมหรือว่าเคมีบำบัดนะครับหรือว่าฉีดแต่ให้รังสีบำบัดนะครับ กลุ่มที่หกก็จะเป็นกลุ่มโรคเบาหวานนะครับแล้วก็กลุ่มที่เจ็ดเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นโรคอ้วนที่มีน้ำหนักตัวมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในกลุ่มผู้ป่วยไม่ใช่ผู้ป่วยกลุ่มที่ประชาชนที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไป ตามจริงพวกที่มีอายุหรือว่าผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปควรได้รับการฉีดวัคซีน แต่ทีนี้วัคซีนที่มาเนี่ยรอบแรกของประเทศไทยเนี่ยเป็นไซโนแวคไซโนแวคเนี่ยเขาไม่ได้ทำวิจัยในเรื่องของผู้สูงอายุที่จะฉีดเพราะนั้นก็ไม่ปลอดภัยที่จะให้ไซโนแวคในผู้ที่อายุมากกว่าหกสิบปีเพราะในกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุหกสิบปีเนี่ยจะต้องไปรอฉีดแอสตราเซเนกาซึ่งจะมาประเทศไทยประมาณกลางปีก็คือประมาณมิถุนายนนะครับ แล้วกลุ่มต่อไป ที่เราจะได้รับการฉีดก็ตอนนี้เป็นผ่านในเรื่องของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็คือประชาชนทั่วไปที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปแล้วอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในจันทบุรีนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์คือทำในเรื่องของธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจที่จะขับเคลื่อนจันทบุรี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะต้องผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักเกณฑ์ที่ทางจันทบุรีได้ได้ตั้งเอาไว้นะครับทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของการกระจาย วัคซีนเนี่ยตอนแรกก็คือทางจันทบุรีเองเนี่ยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็โรงพยาบาลทุกแห่งในจันทบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลพระปกเกล้าและโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง ก็จะเป็นสถานที่ที่จะทำการฉีดวัคซีนนะครับทั้งสิบสองแห่งนะครับทีนี้ตอนแรกที่เราคิดกันก็คือเราคิดที่จำนวนวัคซีนที่เราจะได้รับก็คือ สองหมื่นสี่พัน โดสนะครับอันนี้พอจำนวนปริมาณวัคซีนที่เราได้รับเนี่ยลดลงนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน โดสนะครับอันนี้ก็ก็จะต้องมามาลดหลั่นแต่จะมีการกระจายตามตามหลักเกณฑ์แบบที่ผมผมนำเรียนแล้วก็พยายามที่จะกระจายให้ให้ครอบคลุมในแต่ละอำเภอนะครับอันนี้เป็นเป็นแนวทางโดยคร่าวๆซึ่งเราก็จะมีตัวร่างแผนการว่าในแต่ละอำเภอจะให้บุคลากรสาธารณสุขได้รับกี่คนนะครับอสมได้รับกี่คนแล้วก็ประชาชนที่มีโรคประจำตัวกี่คนนะครับโดยหลักๆก็จะมีกลุ่มกลุ่มหลักๆอยู่ประมาณนี้ครับ ทีนี้ในเรื่องแผนการที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ก็ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าเองก็ได้ทำการซ้อมแต่ละขั้นตอน เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับเราคิดว่าจะทำการคิกออฟก็คือเริ่มฉีดจริงๆเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับแล้วก็โรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลอำเภอแต่ละแห่งก็จะดำเนินการฉีดเป็นเป็นเป็นระยะต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของการกระจายลงในแต่ละอำเภอครับ
ก็เรียกได้ว่าจังหวัดจันทบุรีเองก็มีความพร้อมตรงส่วนนี้แล้ว
ครับก็ก็มีความพร้อมก็เป็นสิ่งที่ที่โชคดีนิดนึงก็คือในการฉีดรอบแรกก็จะเป็นกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขแล้วก็พี่น้องอสมแล้วก็กลุ่มที่ที่มีโรคประจำตัวเพราะนั้นค่อนข้างจะค่อนข้างจำกัดกลุ่มนิดนึงนะครับแต่ถ้าในในเดือนต่อไปก็จะมีการกระจายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะนั้นขั้นแรกคิดว่าในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก็ก็จันทบุรีมีความพร้อมที่จะดำเนินการในส่วนนี้และถ้ามีกรณีปัญหาประเด็นอะไรที่ต้องแก้ไขก็คิดว่าจะพัฒนาและก็ปรับปรุงได้ต่อไป